ฝันให้ไกล
ไปไงต่อวะเนี่ย
สำหรับใครที่ยังไม่ดู เราชื่อเดีย ฝันอยากเป็นแบบเสื้อผ้าก็เลยมาเปิดร้านเอง
ในที่สุดก็ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
วันนี้จะพามาดูความหัวหมุนของเราต่อในวันที่เราต้องไปส่งขนมด้วย ถ้าใครงง เราเปิดทั้งร้านขนมและร้านเสื้อผ้านะคะปุ๊บ
ตื่น
เราก็เขียน planner ตามปกติแล้วเราก็มาอาบน้ำแต่งตัวค่ะ จากนั้นเราก็ทำ fit check fit check ไหนที่เราลงเพจ สามารถทักมาถามได้นะคะ ว่าเราปล่อยหรือเปล่า จากนั้นเราก็เอาขนมขึ้นรถให้เรียบร้อย แล้วก็แอบถ่ายในรถอีกนิดหน่อย เราก็ไปส่งขนมตามร้านต่างๆ
เราไม่ได้ถ่ายตอนส่งนะคะ เพราะเราหัวหมุนมากๆตอนไปส่งแต่ละร้าน
ส่งเสร็จเราก็กลับมาเตรียมเสื้อผ้าต่อ วันไหนที่ต้องเตรียมเสื้อผ้าเยอะๆ
บอกเลยว่าเหนื่อยสุดๆ
เพราะเราต้องตุนไว้ก่อน เผื่อวันไหนที่ไม่ว่างจริงๆ จะได้มีเสื้อผ้าแล้วก็คลิปลงทุกวันก็ต่อด้วยการทำขนม วันไหนที่ต้องเตรียมขนมไปเยอะหน่อยต้องส่งทั้งตลาดและส่งร้านต่างๆ จะทำขนมเล่นเอาหมดวันเลยค่ะ
ก็
แล้วเราก็อาบน้ำและเตรียมตัวเข้านอน แต่เรายังไม่นอนนะคะเราจะอ่านหนังสือด้วย
ค่ะ
เราจะอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองและหนังสือเกี่ยวกับการขายอย่างน้อยวันละหนึ่งบท
เอง
เพื่อเอาเทคนิคไปใช้ในวันพรุ่งนี้ค่ะ และนี่ก็เป็นความหัวหมุนของเราที่อยากจะทำความฝันให้สำเร็จ
แต่ไม่มีตังค์เลยสักบาทติด
อย่าลืมตามไอเดียรถตู้และเดียนิสต้าเบเกอรี่ไว้ เพื่อดูความหัวหมุนของเราแล้วอยากให้กำลังใจก็มา F ชุดกันได้นะคะ อี พี หน้าจะเสิร์ฟความหัวหมุนอะไรอีกอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ